ตอนที่2 ตอน หนุ่มวิศวกรโรงงาน หลังจากที่ผมได้เรียนจบหลักสูตรปริญญาตรีนั้น ผมก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อทำตามความฝัน นั่นก็คือการทำงานเลี้ยงครอบครัว ให้ทุกคนอยู่สุขสบาย แต่ว่าภาพความฝันและความจริงช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ชีวิตในกรุงเทพเมืองหลวง ล้วนแต่จะต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ ใครดีใครได้ ใครช้าตกขบวน หรือไม่ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผมเช่าห้องเล็กๆย่านบางนา เพื่อไว้เป็นที่พักระหว่างสมัครงาน ต้องบอกว่าการเรียนในหลักสูตรยากแล้ว การหางานทำที่ดีๆยากยิ่งกว่า ผมใช้เวลาตระเวนสมัครงานอยู่แรมเดือน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้งาน ความเครียดความท้อ คือศัตรูตัวร้ายแห่งความเพียร ในขณะที่สิ้นหวังอยู่นั้น ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี เรียกตัวผมไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่งนายช่างไฟฟ้า ผมตัดสินใจตกลงเข้าทำงานที่โรงงานแห่งนี้ ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นโรงงานที่เจ้าของเป็นคนไทยเชื้อสายจีน สวัสดิการในการทำงานก็เป็นแบบจีนๆ สไตล์การทำงานก็เป็นแบบไทยๆ คนที่เคยทำงานในโรงงานย่อมรู้ดี งานหนักมาก แทบจะไม่มีเวลาให้ผมพักผ่อน หรือว่าไปทำบุญ ยิ่งเวลาในการสวดมนต์ไหว้พระไม่ต้องพูดถึง หัวถึงหมอนผมก็หลับทันที ผมทำงานในโรงงานแห่งนั้นนานแรมปี ความฝันในการทำงานที่ดี การเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานของผมเริ่มดับลง จากเด็กนักศึกษาหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบ ตอนนี้แทบไม่ต่างอะไรจากหุ่นยนต์ที่เขาติดตั้งไว้ใช้งานในโรงงาน รอรับคำสั่งปฏิบัติการแล้วก็จบงาน เป็นแบบนี้นานเป็นแรมปี จนครบระยะเวลา เมื่อถึงช่วงเทศกาลผมก็เดินทางกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมพ่อแม่ที่สกลนคร บรรยากาศเดิมๆที่ไม่ต้องแข่งขันวุ่นวายกับใครหวนคืนมา ผมรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก จนแทบจะไม่อยากกลับไปทำงานอีกแล้ว แต่ทำยังไงได้ชีวิตต้องเดินหน้า ผมพักผ่อนอยู่บ้านพอหายเหนื่อยจากการเดินทาง ผมก็ไม่ลืมที่จะแวะไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ เพื่อไปกราบองค์พระแม่กวนอิมอย่างที่เคยทำมาตลอด คราวนี้เป็นช่วงเทศกาล คนกลับบ้านมาไหว้พระทำบุญ และไหว้เจ้าเยอะมาก ผมเข้าไปในศาล ภาพที่คุ้นตาบรรยากาศที่คุ้นเคยหวนกลับมา แต่คราวนี้ไม่มีลุงคนดูแลศาลเจ้าคนเดิม ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าแกหายไปไหน ผมจึงเข้าไปไหว้ภายในศาลเจ้า พร้อมกับคนอื่นทั่วไปที่เดินทางมาไหว้สักการะ ทันทีที่ผมไหว้องค์พระแม่กวนอิม สายลมอุ่นๆที่คุ้นเคยไหลผ่านตัวผม ผมพูดกับพระองค์ทั้งน้ำตาที่ไหลโดยไม่รู้ตัวว่า โลกนี้ลำบากในการทำงาน ขอให้องค์พระแม่กวนอิม ช่วยชี้ทางสว่าง ช่วยนำทางชีวิตของลูก ลูกขอพึ่งบารมีขององค์พระแม่ ให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ด้วยเถิด เมื่อไหว้สักการะองค์พระแม่เสร็จ ผมก็กลับบ้านพักผ่อนกับพ่อแม่ ใช้เวลาซึมซับความสุขจากครอบครัวให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่โรงงานปราจีนบุรีต่อ ผมยังคงใช้เวลาทำงานอยู่ในโรงงานที่ปราจีนบุรีตามปกติ เมื่อเข้าสู่เดือนที่2หลังจากที่กลับบ้านที่สกลนคร ผมก็ได้รับการติดต่อจากโรงงานแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราให้มาสัมภาษณ์งานในตำแหน่งวิศวกร ผมจนลืมไปแล้วว่าเคยสมัครงานไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมจึงเดินทางไปสัมภาษณ์งานตามที่ตกลงกับโรงงานไว้ เมื่อไปถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคลทำการสัมภาษณ์ผมเบื้องต้น แล้วส่งต่อให้ผู้จัดการโรงงานสัมภาษณ์ แรกๆ ท่านก็ไม่สนใจเพราะเห็นว่าผมขาดประสบการณ์ในสายวิศวกร แต่เมื่อผมได้มีโอกาสคุยกับท่าน ทราบว่าท่านก็เป็นคนที่นับถือองค์พระแม่กวนอิมทั้งครอบครัว ท่านเลยให้โอกาสผมได้ทดลองทำงานเป็นเวลา6 เดือน ผมก็ใช้เวลาช่วงนี้พิสูจน์ตัวเองว่ามีคุณภาพพอที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ นอกจากนั้นท่านก็แนะนำให้ผมไปไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมลอยน้ำที่ประดิษฐานอยู่ที่สมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทราและยังแนะนำให้ผมไปไหว้องค์พระแม่กวนอิมที่วัดสมานรัตนารามอีกด้วย ต้องถือว่ากราฟชีวิตในช่วงนี้ของผมนั้นค่อนข้างจะรุ่งเรือง งานก็ลงตัวไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน เป็นงานตรงตามสายงานที่ตัวเองเรียนจบมา ค่าตอบแทนก็เพียงพอให้ใช้จ่ายและเก็บสะสมอย่างไม่ลำบากนัก ยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ให้ผมได้เดินทางไปพักผ่อน และทำบุญไหว้พระขอพร โดยเฉพาะทุกครั้งจะต้องเดินทางไปกราบไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นประจำ ยังไม่รวมโบนัสในแต่ละปีที่ได้รับจากโรงงาน ปีละเป็นแสน หัวหน้าก็รักใคร่ ลูกน้องก็ให้ความเคารพ เพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี ต้องถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนกิจการโรงงาน จนค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนต้องกล่าวได้ว่าชีวิตในช่วงนี้ของผม นี่แหละคือชีวิตที่ดีมากแล้ว ธรรมดาของสัจธรรมโลกใบนี้ ทุกอย่างล้วนไม่จีรังยั่งยืน เมื่อช่วงชีวิตของคนเรามีขึ้นก็ย่อมมีลงเป็นวัฏจักร เหมือนเป็นกฎของธรรมชาติ ที่หลายๆคนย่อมมีชีวิตหรือมีโอกาสประสบพบเจอเช่นเดียวกัน เมื่อกราฟชีวิตของผมกำลังเจริญรุ่งเรืองในด้านอาชีพการงาน ก็เฟื่องฟูอยู่ได้เพียง 5 ปี ก็เริ่มเข้าสู่ขาลง ในหน้าที่การงานด้านวิศวกรโรงงาน ภาพทุกอย่างที่เคยผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นเหมือนเพียงฝัน แต่ความจริงตรงหน้าคือปัญหาในการทำงาน ในการใช้ชีวิตที่ผมจะต้องแก้ไข โปรดติดตามรับชมรับฟังได้ใน EP 3 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สามารถเข้าไปกดรับฟังคลิปวิดีโอประสบการณ์ที่มีผู้ที่ประสบพบเจอกับปาฏิหาริย์ขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อเป็นหนทางในการดำเนินชีวิต เป็นแสงสว่างชี้นำในการแก้ไขปัญหา หรือเป็นการเสริมสร้างศรัทธาความเชื่อมั่นที่มีต่อองค์ท่านให้คงอยู่ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ